เคสนี้นักเรียนให้โจทย์มาว่านักเรียนต้องการผสมคำเรียงประโยคให้ได้ อยากฟังได้แปลได้สื่อสารได้ตอบโต้ได้ เข็มจัดให้ค่ะ คนที่ตัดสินใจมาแล้วว่าต้องการเรียนจริงจังต้องการเนื้อหาครอบคลุม แนะนำเป็น basic set เลยค่ะ เซตนี้จะเหมาะกับนักเรียนที่ต้องการเรียนรู้ภาษาเกาหลีตั้งแต่เริ่มต้นแบบเนื้อหาเข้มข้นจริงจังผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกังวลนะคะ นักเรียนจะได้เรียนตั้งแต่การอ่านการเขียนกฎการใช้สระพยัญชนะอย่างละเอียดเพื่อการออกเสียงได้อย่างถูกต้องพร้อมเนื้อหาอื่นๆที่จำเป็นต่อผู้เริ่มต้นเรียนนักเรียนสามารถใช้เล่ม workbook ประกอบการเรียนได้ ตามด้วยเล่มฝึกอ่านชินกูที่มีเนื้อหาแบบเล่าเรื่อง ผู้เรียนจะได้เห็นตัวอย่างการใช้คำศัพท์ไวยากรณ์รูปประโยคสนทนา ด้วยรูปแบบเนื้อหาใหม่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ในเซตนี้เข็มจัดไวยากรณ์มาให้ตั้งแต่ระดับต้นจนถึงระดับกลางกว่า 147 ตัว พร้อมแบบฝึกหัดนะคะทำให้นักเรียนสามารถสร้างประโยคเพื่อใช้ในการสื่อสารได้เองอย่างมืออาชีพ เพิ่มคลังคำศัพท์จากชุดคำศัพท์ที่มีขนาด A5 พกพาง่าย นอกจากนี้เรายังฝึกใช้ภาษาได้จริงจากหนังสือแชทและคู่มือการแต่งประโยคที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจโครงสร้างภาษาเกาหลี เข้าใจประโยคสนทนาตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับกลาง สามารถนำไปต่อยอดปรับใช้เองได้ค่ะ และแน่นอนว่าเข็มมีคลิปจัดทำขึ้นมาพิเศษกว่า 45 ชั่วโมง ทวนกี่รอบก็ได้เรียนตลอดชีพ ต้องการเรียนภาษาเกาหลีแบบจริงจังให้สื่อสารได้ ฟังรู้เรื่องแปลได้ แนะนำ basic set เลยค่ะ